สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะเรามีพระ นะมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ อ่าวันนี้ก็มีพระพรุ่งนี้น่าจะมีอีก สักหนึ่งคลิปนะแต่พระอาจจะน้อยมากเลยนะไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพรุ่งนี้จะได้มาหรือเปล่านะ พยายามที่จะ มาให้ได้ทุกวันนะพี่นะพยายามที่จะมาให้ได้ทุกวันพระชุดนี้ก็ แทบจะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะพี่นะแทบจะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะทั้งมีดทั้งตะกงตะกรุดนะทุกอย่างเลยนะวันนี้อ่าสำหรับวันนี้นะพี่นะน่าจะไปกันอ่าไวหน่อยนะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผม อ่าได้ทำการอัดคลิปไปแล้วนะ พอจะลงนะพอจะลงปุ๊บสรุปว่าอ่าคลิปด้านท้ายไม่ไม่ไม่มีเสียงนะเนื่องจากแบตไมโครโฟนผมหมดนะตอนนี้ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะใช้การพูดคุยกันปกติธรรมดานะพี่นะอ่ะสำหรับองค์แรกนะพี่นะเดี๋ยวที่เราจะเอามานำเสนอนั่นก็คือตะกรุดนะตะกรุดนี่เป็นตะกรุดสี่นิ้วนะพี่นะอันนี้เป็นตะกรุดดอกใหญ่นะ อันนี้เป็นดอกใหญ่เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะพี่นะอันนี้เห็นจานชัดเจนนะเห็นจานชัดเจน อ่า นี่นะ มีจานนะอันนี้เป็นดอกใหญ่นะ เป็นดอกใหญ่แล้วดูลงดูรักนะพี่นะ ชัดเจนนะเก่าตามตรงตามซอกนะพี่นะตามตรงตามซอกนี่ ลักเนี่ยถ้าผ่านการใช้งานจริงจะเป็นแบบนี้นะพี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะลักออกแดงๆนะออกแดงๆนะ พยายามดูคลิปของผมให้จบนะพี่นะพยายามดูคลิปของผมให้จบหรืออ่าถ้าสนใจพระองค์ไหนก็พยายามดูคลิป นั้นๆก่อนนะพี่นะดูคลิปในนั้นก่อนคืออ่า เพื่อที่จะท่านจะได้ทราบข้อมูลของพระไปในตัวด้วยนะพี่นะอ่ะ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่อาจจะไปไวสักเล็กน้อยนะพี่นะเนื่องจากผม อ่าเกรงเวลานะเกรงเวลาจะไม่ทันนะเพราะว่าเมื่อสักครู่นะอัดเสร็จไปแล้วนะแล้วก็ ไม่มีเสียงนะไม่มีเสียง นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเนื้อเป็นกายศาสตร์เลยนะพี่นะอันนี้นะ เนื้อเป็นกายศาสตร์เลยนะ คราบความเก่านะสมเด็จนะผมก็ได้มาหลายองค์นะพี่นะแต่ผม คัดที่มันเก่าๆจริงๆนะที่จะเอามาลงให้กับ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะพี่นะเพราะว่าที่ได้มาเนี่ยมันมันไม่เก่าจริงก็มีนะฮะก็คัดออกไปนะ อ่าแต่อย่างเงี้ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยมีเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะเป็นองค์สุดท้ายแล้ว อ่ะจอบเล็กนะอันนี้เป็นพิมพ์แข้งตรงนะเป็นพิมพ์แข้งตรง อันนี้อาจจะ อืมนะ เดี๋ยวนะผมหมุนไฟสักครู่ อันนี้เป็น เนี่ยด้านในเนี่ยผมบอกนะว่าพระเนี่ยเขาจะระเบิดนะ ระเบิดตามตรงตามซอกนะจะลึกนะมีเม็ดลงเม็ดแร่นะ อันนี้ดูค่อนข้างจะง่ายเลยนะดูค่อนข้างจะง่าย อ่าดูง่ายๆนะดูง่ายๆวันนี้ เหมือนท่านส่องพระอยู่กับบ้านเลยนะพี่นะเหมือน ถ้าดูกับผมเนี่ยเหมือนท่านส่องพระเนี่ยดินยังอยู่นะพระไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย เนี่ยนะเม็ดลงเม็ดแร่เต็มองค์นะพี่นะเต็มองค์ นะสาวกเม็ดแร่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะพี่นะไม่ควรพลาด อ่ะอีกองค์หนึ่งนะไล่เรียงกันไปจนกว่าจะครบนะพี่นะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะเนื้อผงคุกรักนะพิมพ์นี้มีจุกด้วยนะพี่นะอ่าอันนี้เป็นมีจุกนะมีจุกเนี่ยหลายท่าน ผมเคยได้แบบไม่มีจุกมานะบางคนบอกไม่เอานะอยากได้แบบมีจุกนะวันนี้ได้แบบมีจุกมาอันนี้เป็นเนื้อผงคุกรักจะเห็นเม็ดรักทั่วองค์นะพี่นะเม็ดรักเนี่ยก่อนที่จะทำการส่วนผสมเนี่ยเขาจะใช้การตำลงไปนะพี่นะ การตำ นะตะคงตะเข็บมีนะพี่นะตะเข็บมีอ่านี่จุดเอกลักษณ์นะชัดเจนนะพี่นะจุดเอกลักษณ์ก็คือพอปิดตาปุ๊บเนี่ยหน้าผากจะยุบนะพี่นะหน้าผากจะยุบ เกจิดังแห่งยุคนะพี่นะเกจิดังแห่งยุค หลวงปู่เอี่ยมนี่เป็นเป็นพระอะไรที่ผมค่อนข้างจะชอบนะเป็นพระที่ค่อนข้างจะชอบเลย พยายามดูดูรูปภาพจากในคลิปนะพี่นะเพื่อเป็นการพิจารณาเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ มันมันชัดเจนดีนะมันชัดเจนดีอันนี้เป็นแผ่น แผ่นเงินลงถมนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะ นี่เป็นแผ่นแผ่นเงินลงถม หลวงพ่อเดิมขายไปเหรียญหนึ่งแล้วนะแต่นั้นมีห่วงอันนี้ไม่มีนะฮะอันนี้ไม่มี เป็นเงินนะเป็นเงินลงถมนะ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะอ่ะก่อนอื่นนะพี่นะอันนี้เป็นหลวงพ่อทา หลวงพ่อทารุ่นแรกนะอ่ะเราจะดูภาพไปพร้อมๆกันเลยนะพี่นะดูภาพในที่นี้ก็คือดูดูกันไปเลยว่าอ่ะหลวงพ่อทาเนี่ย แกจะ หล่อพระเนี่ยหล่อหล่อด้วยดินไทยดูกันง่ายๆเลยนะพี่นะดูกันง่ายๆเลยว่าดินไทยเนี่ยหล่อกันยังไงนะ พื้นผิวของดินไทยเนี่ยมันมันจะขรุขระนะเนี่ยนะ รอยประกบเบ้าต่างๆนะพี่นะรอยประกบเบ้าต่างๆนี่เห็นไหม การประกบเบ้าแต่งบุ้งด้านข้างนะพี่นะแต่งบุ้งด้านข้างนะด้านหลังเนี่ยที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดทรายเนี่ยนี่มันเป็นคราบของดินทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เดี๋ยวนะ ก็ก็จะเป็นคราบของดินทั้งนั้นเลยนะเป็นคราบของดิน ดูง่ายนะพี่นะหลวงพ่อทาองค์นี้อาจจะ ราคาสูงกว่า หลวงพ่อทาองค์อื่นที่ที่ผมเคยนำเสนอนะพี่นะ เพราะฉะนั้นพระเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพนะขึ้นอยู่กับสภาพ ปิดตาพุงป่องนะหลวงปู่ตุกวัดบางของมะขามเท่านะ อ่าอันนี้เป็นยันนูนนะพี่นะเป็นยันนูนนะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะพี่นะ ภาพของผมเนี่ยโทรศัพท์ผมเนี่ยค่อนข้างจะแจ่มนะค่อนข้างจะแจ่ม ก็ได้เห็นกันแบบ คมชัดนะได้เห็นกันแบบใกล้ๆนะ เพื่อมันมันจะได้เป็นความสบายใจในการที่เช่าหาพระนะแล้วราคามันก็ ไม่ได้แพงมากนะพี่นะไม่ได้แพงมากเมื่อกี้นี้อัดคลิปลงไปเนี่ย สามสิบกว่านาทีนะ อันนี้ก็ต้องย่อลงไปแล้วนะ อันนี้เป็น ล็อกเก็ตนะจักรพรรดินะล็อกเก็ตจักรพรรดิ อ่าเป็นพวกล็อกเก็ตอ่าเซรามิกกระเบื้องนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งห้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าจำได้ว่าน่าจะมีพระเกจิดังๆหลายรูปมากนะที่ที่ทำการปลุกเสกรุ่นนี้นะที่ที่ทำการปลุกเสกรุ่นนี้ สวยนะแล้วก็เป็นล็อกเก็ตสีนิยมสีนิยมนี่จะเป็นสีแดงนะ เป็นสีแดง อ่าโอเคนะ สวยสวยเลยนะ อ่ะ อีกองค์นึงก็จะเป็น พระผงสุพรรณผมบอกแล้วผมชอบหน้าตาของพระผงสุพรรณองค์นี้มากเลยนะ หน้ามาเต็มนะคมชัดนะนะ ดูนะลายนิ้วมงลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือนี่ขาดไม่ได้เลยนะในพระผงสุพรรณเนี่ยนะในพระผงสุพรรณเนี่ยเพราะว่า ลายนิ้วมือจัดว่าเป็น เอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้เลยหนึ่งในเบญจภาคีนะ หนึ่งในเบญจภาคีนะพระในฝันของใครหลายๆคนนั้นดูเนื้อดูความเก่านะพี่นะ ดูเนื้อดูความเก่าเอาเนี่ย หน้าตาเด้งกว่าทุกองค์ที่ผมเคยเอามาลงเลยนะแต่เพียงแต่ตรงนี้บินนิดนึงนะ บินนิดนึงแต่ว่า บินนี่คือเวลาที่เราเหมาพระเนี่ยมันรวมมากับเหรียญนะพี่นะรวมมากับเหรียญนะเราก็ไม่มีการแยกไม่มีการคัดเราจะแยกคัดหลังจากที่มาถึงบ้านแล้วเท่านั้นนะพี่นะมาถึงบ้านแล้วเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นอ่าของหลวงปู่บุญนะหลวงปู่บุญนะอันนี้เป็นเนื้อผงนะ มียันชัดเจนนะพี่นะมียันชัดเจนยืนยันได้เป็นหลวงพ่อบุญ นะหลวงปู่บุญ สวยงามนะสวยงามสวยงาม อ่าใครชอบ อ่าหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญก็นับว่าเป็นเป็นพระเกจิซึ่งซึ่งดังมากนะซึ่งดังมาก อ่ะ เหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลม วันนี้อาจจะไปไวสักเล็กน้อยนะพี่นะจะกัดเวลาน่าจะอยู่ใน น่าจะย่อลงมาสักเหลือยี่สิบนาทีนะพี่นะเพื่อ อ่าเป็นการอัพโหลดมันจะได้ไวนะพี่นะจะได้ไว อ่า หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะ อ่า เนื้อพระก็มีเกล็ดกระดงเกล็ดกระดี่นะขึ้นแล้วนะพี่นะ เป็นพระเนื้อเนื้อสองโซนแล้วนะ เนื้อสองโซน อ่ะ นิยม นิยม เอ นะ หลวงพ่อเดิมนะ อันนี้เป็นเนื้อ หลายๆท่านมองดูแล้วจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ แต่จริงๆไม่ใช่นะพี่นะ ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเนื้ออาบาก้านะพี่นะ มีจาน มีจาน อันนี้เป็นเนื้ออาบาก้า จานบางๆนะ จานบางๆ อันนี้เป็นเนื้ออาบาก้านะพี่นะ เนื้ออาบาก้าเนี่ยถ้าเราเอาไปล้างเนี่ย มันก็จะคืนสภาพเดิม ก็คือลักษณะมันก็จะเหมือนเงินเลยนะ เหมือนเงิน แต่อาบาก้าเนี่ย โทนสีเวลาเก่าจะจะเป็นโทนโทนสีออกออกเหลืองนะ ออกเหลือง อาบาก้ากับเงินยวงเนี่ย อ่า ถ้าเป็นโทนสีเนี่ย น่าจะมีความอ่าลักษณะคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน อันนี้เป็นพิมพ์ A นะฮะ เป็นพิมพ์ A สวยเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะ ว่า ดูง่ายจริง ดูง่ายจริง ภาพของพ่อพรหมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นขนาดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนิ้วนะ หรือ ไม่ถึงหนึ่งนิ้วดิ แต่รู้ว่าแถบแถบแถว อ่า วัดหลวงพ่อเนี่ย เขาห้อยอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยพี่นะ เขาห้อยอย่างนี้กันทั้งนั้นเลย ผมจะบอกว่า ราคาเล่นหาเนี่ยไม่ได้โกหกนะพี่นะ ไป search ดูนะ เกือบหมื่นนะ เกือบหมื่น แต่ผมแบ่งเอาไปใช้กันจริงๆเลยนะ เอาแบ่งเอาไปใช้เลย อ่า ดูประหลอดนะ ดูประหลอดเห็นไหม เงาเงาเงาเนี่ยคือไม่ได้สะท้อนจากในในพลาสติกนะพี่นะ สะท้อนจากประหลอดซึ่งซึ่งอยู่ในรูปของภาพนะพี่นะ พลาสติกก็จะอยู่ในรอบนอกนะ อ่าเนี่ยนะ ถ้าคนเล่นรูปเขาจะเล่นเล่นตรงนี้นะ ผมบอกเป็นเป็นรูปที่ที่ที่อ่านิยมกันนะพี่นะ นิยม ทำไมเขาถึงต้องเลี่ยมนะ เพราะว่าเขาเลี่ยมเพื่อเก็บประหลอด เก็บประหลอด เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บนะ รูปเนี่ยโดนโดนโดนแดดอะไรพวกนี้คือประหลอดหายนะพี่นะ ประหลอดหาย อืม อย่างนี้นะ สนใจก็ติดต่อเพชรพิจิตรนะ ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าหกศูนย์สองเก้าแปดนะพี่นะ ไม่แพงนะ อันนี้เป็นด้ามงา ด้ามงา ฝักงา นะ แหนทุกชิ้นส่วนเป็นเงินนะ มีตรงนี้เป็นนาคนะ มีตรงนี้เป็นนาค งาฉ่ำแล้วนะ งาเนี่ยถ้าขึ้นร้อยแบบนี้ผมผมชอบมากเลย นะ ใบลายเสมานะ นี่สนิมกินเหล็กนะ สนิมกินเหล็กนะ สนิมกินเหล็ก ก็มีการขัดถูออกไปบ้างนะพี่นะ มีการขัดถูออกไปบ้าง ใบเนี่ยดูโคตรง่ายนะ ใบเนี่ยดูโคตรง่าย ถ้าเป็นใบเลดก็จะจะสวยก็นี่นะ แต่ถ้าเป็นใบเลดก็จะตีเป็นหลวงพ่อกัน อันนี้เป็นงานะพี่ เป็นงา เป็นงาทั้งหมด คือผมไม่อยากพูดพูดเยอะนะ ว่าว่าเป็นอะไร เพราะว่า YouTube เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีระบบ เอ ไอ นะ มันก็คือ ถ้าเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของเขี้ยวเรื่องของสัตว์ป่าทั้งหลายก็ YouTube ก็จะมีการบล็อกหรือว่าแบนช่องของเราได้เลยนะฮะ ดูง่ายๆนะมีหลวงพ่อเดิมนะมีหลวงพ่อเดิม อ่าขนาดเป็นที่นิยมนะขนาดนี้คือเป็นขนาดนิยม อ่ะ เหรียญใบ พุทรานะเหรียญใบพุทราซึ่งเป็นเหรียญแรกนะที่จะบรรจุกับการประกวดพระต่างๆนะซึ่งเป็นเหรียญแรกของหลวงพ่อเงินเลยนะ นอกนั้นก็จะมีเหรียญอื่นๆตามมานะ ที่ที่ไม่ใช่วัดบางคลานนะพี่นะจอบจอบหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ยเข้ามาก่อนนะพี่นะ อ่าเนื้อหา ดูโคตรง่ายนะพี่นะดูโคตรง่ายเหรียญนี้ก็ ซื้อหากันจริงๆแพงนะพี่นะแพงผมบอกเลยว่าใครเจอเหรียญใบพุทราแบบนี้ผมรับซื้อนะพี่นะแต่ขอให้เป็นแบบนี้นะ ขอให้เป็นแบบนี้เป็นแบบหล่อโบราณเบ้าประกบแบบนี้นะพี่นะเพราะว่าสมัยเนี้ย มันเป็นแบบ มันผมเห็นนะผมเห็นมันไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้เนี่ย หาหายากนะพี่นะหายาก อ่ะ โอเคนะ อ่ะพิมพ์นิยม องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมชาวบ้านนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมชาวบ้านเป็นพระแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ เป็นพระแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พระแท้ร้อยตาเลยนะก็ว่าได้นะ สำหรับพิมพ์นิยมองค์นี้นะ อ่าดูนะดู พระดูง่ายๆนะพี่นะพระดูง่ายๆนะพระดูง่ายๆอายุพระค่อนข้างจะเยอะแล้วนะพี่นะ อ่า ดูคราบดินทงดินไทยนะพี่ สนใจติดต่อเพชรพิจิตรนะพี่นะสนใจติดต่อเพชรพิจิตรวันนี้อาจจะไปแบบสักยี่สิบนาทีก็กว่านะอันนี้เป็นจอบใหญ่นะ อ่ารายละเอียดในองค์ของพระก็ยังพอมีให้เห็นนะพี่นะ อ่าใครที่อยากจะดูอ่ารูปทรงของจอบนะอยากศึกษาพิมพ์อยากศึกษาอ่ารูปทรงต่างๆนะ ก็เช่าไปเป็นองค์ครูได้นะพี่นะเช่าไปเป็นองค์ครูได้พระผ่านศึกมา พอสมควรนะผ่านศึกมาพอสมควรนะก็มีการคล้องใช้อยู่นะพี่นะ ตะกรุดหนังเสือนะ ตะกรุดหนังเสือ ท้ายเนี่ยอุดนะพี่นะคือหมายถึงว่าอ่าเขา ลงรักไว้นะรักแดงๆเลยนะลงรักไว้นี่ก็หมายถึงว่า อ่าถักเชือกล้อมไว้นะพี่นะถักเชือกเพื่อที่จะอ่ารักษาตะกรุดหนังเสือเขาไว้นะอันนี้ผมตี ผมตีได้สามหลวงพ่อนะจากการเซิร์ชข้อมูลผมนั่นก็คือหลวงพ่อนอหลวงปู่บุญนะแล้วก็หลวงปู่นาคนะ ก็ตีได้สามเกจินะ อ่า จริงๆอยากจะแกะนะอยากจะแกะแต่ผมกลัวกลัว กลัวก่อนนะแต่ผมรับประกันเลยว่าถ้าซื้อไปแล้วแกะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เสือนะเอามาคืนได้เลยนะพี่นะ ดูค่อนข้างจะง่ายนะพี่นะดูค่อนข้างจะง่ายพระเก่านะ เจ้าของเลื่อมไว้นะแต่ก็คงไม่ได้ใช้งานมากมายสักเท่าไหร่นะพี่นะ เป็นเสือแน่นอนนะพี่นะคือ จองไว้แล้วไม่ไม่ไม่โอนนะผมก็เอามาลงใหม่ทันทีนะ เต่าหลวงพ่อเงินนะ ดูโคตรง่ายนะดูโคตรง่ายองค์นี้ ดูง่ายดูง่าย สวยงามนะสวยงามเลยนะ ตัวนี้เป็นเต่าที่ค่อนข้างจะสวยนะพี่นะเต่าหลวงพ่อเงินนะเล่นเล่นพยายามเล่นที่แบบ อ่ามีเดือยนะมีเดือย อืมมีการแต่งนะแต่งทางด้านหัวนะ สวยงามนะสวยงามสวยงามใครสนใจพระเครื่องก็ติดต่อได้นะพี่นะอันนี้น่าจะเป็น พระคงนะพระคงถ้าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะพี่นะขออภัยเพราะว่าผม ผมไม่ค่อยถนัดในพระสายนี้อยู่แล้วนะ อ่าดูนะรอยแตกหักนี่ก็คือ เราจะได้เห็นเนื้อของพระง่ายขึ้นนะพี่นะ อ่า เก่าแล้วนะเก่า หักบินมันก็เป็นไปตามกาลเวลานะพี่นะเป็นตามกาลเวลา อ่ะ อันนี้นะอ่ะไฟแจ่มแล้วนะผมก็จะพยายามนำเสนอเลยนะองค์นี้ องค์นี้ก็เป็น พระยอดบายศรีนะหลวง พ่อแก้วนะวัดเครือวันนะหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลองค์เดียวกันนะพี่นะ ดูนะอันนี้เป็นยอดบายศรี ได้ยอดบายศรีของหลวงปู่ศุขมาก็ขายไปแล้วนะพี่นะ ดูนะทองเนี่ยเก่านะพี่นะทองเก่าเป็นพระปิดตาบางคนก็เรียกว่าเป็นพระอ่าสามเกอสี่เกอห้าเกออะไรก็ว่ากันไปนะพี่นะแต่แบบเนี้ย อ่าเจ้าของบอกว่าเป็นพระยอดบายศรีนะเป็นหลวงพ่อแก้วนะ อายุก็ โอ้โหดูดูดูจากอ่าดูจากการที่ พระเนี่ยลงรักไว้นะพี่นะลงรักด้วยนะ ก็เก่านะมีอายุนะพี่นะมีอายุ ดูโคตรง่ายนะดูโคตรง่ายเลย อ่ะอีกองค์หนึ่งนะคู่เลยอ่ะ อันอันนี้นำเสนอไปแล้วอันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นอาบาก้านะอันนี้เป็นทองเหลือง ยังลุ้งอยู่เลยนะยังลุ้งอยู่เลยตามซอกนะพี่นะ เนี่ยตามซอกถ้าเราถ้าเราเอาเอาพระอย่างเงี้ยนะ สียังเป็นลุ้งอยู่เลยนะสวยงามมากเลยนะพี่นะองค์นี้นะผมบอกเลยใครพลาดองค์นี้ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะพี่นะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะดูมีจานนะมีจาน พยายามดูคลิปของผมนะดูพระ ในคลิปก่อนนะพี่นะคือถ้าผม อาจจะถ่ายรูป ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะพี่นะพยายามดูในคลิปแต่ในคลิปเนี่ยผมเชื่อว่าพระแจ่มนะพระชัดแน่นอนนะพี่ ดวงตานะมีนะมีเม็ดลูกตานะมีเม็ดลูกตา อ่ะ จอบเล็กนะอันนี้เป็นพิมพ์แข้งติดนะพิมพ์แข้งติดไม่ใช่องค์เมื่อวานนะพี่นะองค์เมื่อวานขายแล้วนะพี่นะ นี่นะพอดีเดี๋ยวพี่เขาจะมารับเองนะเขาโอนเงินมาแล้วนะวันนี้นะ ก็เป็นลูกค้ากันอยู่นะอันนี้ดูนะพี่ เกล็ดกระดี่ทั้งองค์นะเกล็ดกระดี่ทั้งองค์นะ สึกแค่ไหนนะแต่จีวรมันต้องยังอยู่นะหลวงพ่อเงินนะ ทำไมพระถึงเป็นแบบนี้ในลักษณะของโทนสีแบบนี้นะผมบอกเลยว่าพระลักษณะนี้คือพระที่ใช้นะแล้วถ้าพระเป็นลักษณะนี้หนึ่งคืออยู่ในเลี่ยมเปิดผิว กับสอง <coughs> สองก็คืออยู่ในถักเชือกนะเขาเรียกว่าอะไรถักเชือกล้อมรอบพระนะพี่นะตัดห่วงแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นห่วงเชือกตรงนี้นะ ขึ้นห่วงเชือกตรงนี้ อ่าดูนะเก่านะเกล็ดกระดี่ขึ้นทั้งองค์นะพี่นะเกล็ดกระดี่ขึ้นทั้งองค์เลยองค์นี้นะ ดูรายละเอียดของพระนะนะ เก่าปึกนะเก่าปึกองค์นี้นะใครอยากได้นะพี่ผมบอกเลย มันสึกแต่มันดูง่ายมากนะพี่นะพระเนี่ยดูง่ายง่ายเลยอ่ะอันเนี้ยอย่างเงี้ยผิวหิ้งนะหล่อดินไทยยับยับย่นย่นแบบนี้นะพี่นะอ่าดู อันนี้คือหลวงพ่อเดิมนะผมจำปีไม่ได้นะแต่ปีไม่น่าจะเกินปีเจ็ดศูนย์นะสองสี่เจ็ดศูนย์นะ ถ้าจำตอนแรกมันจำได้อยู่นะพี่ว่าพอพูด พระหลายองค์หลายองค์ไปเอาข้อมูลของพระองค์นั้นมาองค์นี้มาใส่นะจน น่าจะอยู่ในช่วงสองสี่กว่านะ เป็นสองสี่กว่าอยู่แล้วนะพี่นะสองสี่กว่าอยู่แล้ว เซียนดังๆหลายๆคนเนี่ยชอบชอบใช้กันนะพี่นะกับจอบหลวงพ่อเดิม อ่ะอันนี้ก็เป็นองค์น้อยนะองค์จิ๋ว ปกนะปกโพ ปกหน้าปกอ่ะ มีจานนะฮะมีจานมีจานมีจาน มีจานหลวงปู่ตุกนะหลวงปู่ตุกวันนี้ได้หลวงปู่ตุกมา แค่นี้นะพี่นะมีมีหลวงปู่ตุกมาน่าจะอยู่ในคลิปนี้สักประมาณ สองสามองค์นะ องค์เล็กมากนะพี่นะถ้าหายล่วงหายไปนี่หาไม่เจอเลยนะเนี่ย เนื้อตะกั่วนะพี่นะเนื้อตะกั่ว อ่ะองค์นี้ก็จะเป็น พระปิตานะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อ อ่าเมฆสิทธิ์นะเป็นเมฆสิทธิ์ เขียวเขียวแบบนี้นะน่าจะเป็นอ่า วัดวัดอนงเนาะวัดอนง ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะพี่นะไม่จำนะ <laughs> ไม่จำสักทีอ่ามีจานนะพี่นะมีจาน อ่า อ่าอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้ก็จะเป็น หลวงปู่ตุกวัดบางคลองมะขามเท่านะพิมพ์พิมพ์หน้านกฮูกนะ อ่า แปดเม็ดนะครบนะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสิบเม็ดนะ สิบเม็ด อันนี้มีจานนะมีจานมีจาน อันนี้เลี่ยมด้วยทองแดงนะพี่นะเลี่ยมเลี่ยมด้วยทองแดง คือเลี่ยมเมื่อเลี่ยมด้วยทองแดงเนี่ยคือทำไมเขาถึงเลี่ยมด้วยทองแดงก็คือเลี่ยมใช้กันนะพี่นะ คน สมัยก่อนอาจจะไม่ค่อยมีเงินมีทองมากมายก็ ใช้ก็คือเลี่ยมทองแดงเลยนะพับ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 ได้เลยนะ อ่าเป็นตะกั่วนะพี่นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นเนื้อ เมกสิทธิ์เหมือนกันนะพี่นะน่าจะเป็นวัดเดียวกันนะคือวัดวัดอนงเนาะ ต้องผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะพี่นะเพราะว่าพระเนี่ยผม อ่าเวลาที่เหมาพระบ้านได้เนี่ยผมก็จะเหมาเอาเฉพาะพระที่ผม อ่าพอจะพูดได้นะพอจะมีความรู้หรือว่าพอที่จะ อ่า search ในเน็ตหาเจอนะถ้าอย่างเป็นหลวงพ่อที่แบบเป็นพระย่อยนะพระเนี่ยมันก็จะได้มาทั้งเป็นพระงานฝังลูกนิมิตมั่งงานอะไรบ้างเนี่ยบางทีผมก็ต้องคัดออกนะพี่นะคัดออกพระงานฝังลูกนิมิตพระงานศพเนี่ยเยอะมากนะพี่นะ เยอะมากใส่ตะกร้าไปให้เขาเหมาก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ ตอนนี้ อ่าหลายๆคนเนี่ยก็ทำงานกันเต็มที่นะเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องก็คืออ่าผมเนี่ยตอนนี้ก็พักพวก เริ่มขยับขยายหาพระกันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมหาพระ อ่าที่จะไลฟ์ในอย่างพวกนี้ไม่น่าจะมีอ่า ไม่น่าจะมีพระเยอะนะไม่น่าจะเกินไม่น่าจะถึงสิบองค์ด้วยซ้ำนะไม่น่าจะถึงสิบองค์ด้วยซ้ำก็พยายามจะหาให้ได้นะหาได้อันนี้เป็นวัดเกตนะพี่นะ อันนี้เหมือนขนมตุ๊บตับเลยนะอันนี้คือเก่าแบบคลาสสิกจริงๆนะพี่นะ เนื้อแบบนี้ก็อย่าควรมองข้ามนะพี่นะเนื้อแบบนี้ก็อย่าอย่าอย่าควรมองข้าม ผมเห็นเซียนใหญ่ๆลงนี่เนื้อขาวใสกว่านี้อีกนะ เรายังดูไม่ออกเลยว่าแท้แท้เป็นยังไงนะ แต่เขาว่าของเขาแท้เราก็เราก็ต้องว่าตามไปตามนั้นนะพี่นะเพราะว่าอ่าเรื่องอย่างนี้ก็คืออ่า เขาศึกษามาในรูปแบบไหนก็อย่างนั้นนะพี่นะแต่อย่างนี้ถ้าถ้าหลุดไปเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสนะพี่นะเพราะว่าสมเด็จเนี่ยผมขายหลุดทุกครั้งอยู่แล้วนะเพราะว่าเราไม่รู้จักพระนะเรา เราศึกษาเนื้อพระไม่เข้าใจแต่ว่า ถ้าเป็นพระหล่อโบราณเนี่ยเราถนัดนะเราถนัด อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระชุดนี้นะผมนะติดต่อเพชรพิจิตรนะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะพี่นะเพชรพิจิตรยินดี พูดคุยยินดีรับใช้กันนะพี่นะอ่า วันนี้ก็พอมีพระให้ได้ชมกันนะพี่นะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจนะพี่นะว่าจะมีคลิปหรือเปล่าเพราะว่าพระตอนนี้เหลือไม่เยอะก็อาจจะ ถ้าหายอาจจะหายไปสักวันสองวันนะจะไม่หายไปเป็น อาทิตย์อย่างนี้แล้วนะก็คือจากการที่ผมหายไปเนี่ยก็ต้องขอบพระคุณนะอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่ไม่ว่าจะเป็นน้องนะ มิตรภาพที่ว่าอ่าทางเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตคือเราไม่ได้รู้จักกันแต่ก็โทรมาถามผมว่า หายหรือยังหายป่วยหรือยังนะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็ อ่าไม่มีพระให้ชมเหรอหายไปหลายวันจังอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นมิตรภาพที่ที่ดีนะพี่นะเป็นมิตรภาพที่ดี อ่ะใครสนใจพระเครื่องชุดนี้นะพี่นะติดต่อเพชรพิจิตรนะครับผมสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรยินดีต้อนรับนะแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อนนะระวังนะในเรื่องของพายุโซนในพายุอ่าฤดูร้อนนะที่อ่ากำลังจะเข้านะ ในวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยนะพี่นะเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยนะระวังจะปลิวหายไปกับลมนะแล้วก็ใครมีคนเฒ่าคนแก่ก็ดูแลให้ดีนะลูกเด็กเล็กแดงนะให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับพี่เพราะว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายนะพี่นะไว้ใจไม่ได้เลยนะเอาเป็นว่าเราจัดการดูแลนะ ข้าวของของเรานะครอบครัวของเราให้อยู่ในความปลอดภัย ไว้ก่อนดีที่สุดนะอ่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปแล้วนะ สวัสดีครับ